สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยของฝากนะครับ วันนี้ก็ ทำบันได นะครับทำบันไดทางขึ้นบ้านสีชมพู นะครับโอ้เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วนะครับไม่เอาบ้านสีชมพูแล้วนะครับจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเขาเรียกว่าเขียวเขียวใบตองหรือเขียวสด นะเขียวเงานะครับเนาะ นะครับได้สีมาแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าการพ่นเดี๋ยวจะพ่นสีรองพื้นก่อนนะครับพ่นสีขาวรองพื้นเสร็จแล้วก็ จะพ่นสีสีเขียวเลย นะครับนะเพิ่มแบบทำแบบม้วนเดียวนะครับ นะก็จะเป็นบ้านบ้านสีเขียวละเป็นบ้านสวนนะครับเราจะเรียกบ้านสวนละนะครับเราจะไม่เรียกไอ้บ้านสีชมพูแล้วนะครับก็จะเรียกว่าเป็นบ้านสวน นะครับ ส่วนทีมส่วนช่างเทิดก็ทำการเชื่อมเก็บ เอ่อ เสาบ้านกับแผ่นเพจนะครับนะพอทุกอย่างเสร็จก็จะเทปูนหล่ออีกครั้งหนึ่งทำแบบเป็นปูนแบบเป็นเนิน slope slope อะไรเงี้ย นะครับเป็นเนิน slope มันจะได้หุ้มเหล็กไว้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ให้น้ำขัง นะครับ นะตรงนี้คือในส่วนตัวบ้านนะ ในส่วนตัวบ้านนี่ก็จัดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดกัน นะครับเย็นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอชมบรรยากาศตอนเย็นไลฟ์สด นะครับ นั่นแหละเอามารอดตัวไหนมาได้มารอด นี่นะครับนะก็ บ้านนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแล้วนะครับส่วนรอยเว้าหน้าหลังนี่เดี๋ยวน้องคิงก็จะเอาเชอร่าที่เราถอดออกเอามาแปะคืนนะครับแต่ตอนนี้ขอเน้นบันไดทางขึ้นก่อนนะครับนะเน้นบันไดทางขึ้น นะเพราะว่า เอ่อถ้าไม่มีบันไดมันจะลำบากนะครับถ้ามีบันไดมันก็โอเคหน่อยเดินขึ้นเดินลงก็สะดวกสบาย นะครับ วันนี้ก็ว่าจะเคลียร์ขยะไปทิ้งนะครับ เคลียร์ขยะเสร็จว่าจะไปทิ้งลืมนะครับลืม ก็เดี๋ยวค่อยเอาไปพรุ่งนี้นะครับทิ้งทีเดียวเลย นี่นะครับช่างใหญ่ก็ไล่เก็บงานเชื่อมอย่างเงี้ยครับใกล้จะเสร็จแล้ว นะเก็บงานเชื่อมทุกอย่างก็ ถือว่าแข็งแรงละลมมาโอ้ยวันก่อนนี้ลมแรงมากเลยนะลมแรงมากๆแต่บ้านไม่เป็นอะไรเลยนะครับลมมาเกือบทุกทิศเลยเมื่อวันเมื่อวานนี้นะครับลมมาเมื่อวานนี้แรงมากๆแต่ตัวบ้านไม่มีอะไรเสียหายเลย นะครับถือว่าสุดยอดนะ ก็ต่อไปก็รอ นะครับให้ มีงบประมาณแล้วจะทำอะไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับจะทำอะไรต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง นะ หลักๆก็จะเป็นเอ่อ ทำเป็นระเบียงด้านหลังนะระเบียงด้านหลังออกไปสักเมตรเมตร เมตรกับยี่สิบเซนอ่าเมตรยี่สิบเท่ากับซีเมนต์บอร์ดสองแผ่นนะ อ่าซีเมนต์บอร์ดสองแผ่นทำเป็นระเบียงด้านหลังเราเปิดประตูด้านหลังไปแต่ก่อนนี้อยู่จำปาดงเราเปิดด้านหลังปุ๊บก็จะเป็นห้องน้ำเป็นครัวแต่ตอนนี้เปิดด้านหลังออกไปปุ๊บเป็นระเบียงนั่งชิวๆด้านหลังได้เป็นทิศเหนือ นะครับ ประตูด้านข้างตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเปิดออกมาปุ๊บลงบันไดมาก็จะมีห้องน้ำ นะจะมีห้องน้ำอยู่ตรงขอนไม้ตั้งอยู่พอดีจะเป็นห้องน้ำกว้างกว้างเมตรห้าสิบยาวสองเมตรนะครับนะ ส่วนข้างหน้าตรงนี้ก็จะเอ่อไม่แน่อนาคตก็จะอาจจะเป็นทำเป็นโต๊ะนั่งชิวๆหรือเอาขอนไม้มาวางอ่านะเอาขอนไม้รากไม้มาตั้งให้มันทำเป็นโต๊ะนั่งได้นะครับเรามีขอนไม้มีรากไม้อยู่แล้วนะครับก็เอามาตั้งชิวๆได้นะอ่าค่อยๆจัดค่อยๆแต่งนะครับ ตรงนี้ก็จะข้างๆบ้านถุงทองก็จะทำเป็นห้องเก็บของ ตรงนี้นะครับนี่ทำเป็นห้องเก็บของกว้างกว้างสามนะครับกว้างสามยาวสี่นะครับกว้างสามเมตรยาวสี่เมตรนะครับก็จะพอๆกับห้องบ้านถุงทองนี่เลย นะครับนะ แต่ว่าจะเล็กกว่าบ้านถุงทองหน่อยนะครับแต่ว่าความยาวเท่ากันแต่ความกว้างจะเล็กกว่านิดนึง นะครับจะเน้นเก็บพวกข้าวของอย่างของที่อยู่ใต้ถุนบ้านนี้ก็จะไปไว้ข้างบ้านถุงทองก็จะเอามาไว้อยู่ในครัวก็จะมาไว้ที่เดียวกันหมด นะพอมาไว้ปุ๊บทุกอย่างมันจะดูโล่งแล้วก็เป็นระเบียบนะครับนะ นะครับก็จะมีห้องครัวห้องน้ำส่วนกลาง ห้องน้ำทั่วไปห้องน้ำที่ใช้อยู่ห้องนอนน้องมนบ้านแป้งล่ำบ้านถุงทองออมเงินห้องเก็บของบ้านหลังนี้ก็เอาไว้ต้อนรับ เอฟ ซี ก็ได้นะ ถ้าเคลียร์ของออกก็จะกว้างเลยคันนี้นะครับขอให้เคลียร์ของออกก็จะกว้าง นะครับ ระวังฝาประตูพระยาธาตุสังธาตุประตูอ่ะ <laughs> ประตูมันพลิกไปหาเจ้าเด้อ ประเสื่อมเสื่อมอยู่ก็สิปึ้งหมด <laughs> โอเคนะครับ น้องคิงก็ ไล่ทยอย นะครับสว่านเอามีอยู่บ่ นี่นะครับ บรรยากาศตอนเย็น นะเดี๋ยวตรงนี้ก็ อนาคตนะครับถ้ามีเงินนะ นี่ถ้ามีเงินตรงนี้ทำบ้านนอกดาวได้อีกหลังหนึ่งเลยนะครับนี่ เออนี่ติดต้นบักม่วงเฮ็ดบ่ได้ มันติดต้นบักม่วง มัน <laughs> ต้องย่าไปข้างหลังซ้ำกัน <laughs> นะครับ จริงๆมันทำได้นะทำเป็นลายยาวเออทำเป็นลายยาวได้อยู่นะครับเป็นลายยาวๆเลย นะสักห้าเมตรหกเมตรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับนะทำได้ โอ้เรามาชมนี่ครับมะม่วง เป็นมะต้นมะม่วงต้นแรกที่มะม่วงสมบูรณ์ที่สุดต้นนี้นะครับแต่ก่อนนี้ได้ลูกมาใหม่ๆเขาจะยังไม่สมบูรณ์นะ ตอนนี้ได้ลูกแบบลูกมะม่วงสมบูรณ์มากมีต้นเดียว นะครับต้นอื่นก็ยังรอเวลาก่อน เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดู น้อยหนาทุเรียน นะครับน้อยหนาทุเรียนนี่ออกลูกแล้วนะ ฮะ อ๋อพรุ่งนี้สุกเหรอ อ๋อพรุ่งนี้ช่างเทิดบอกพรุ่งนี้ก็สุกแล้ว นะครับ ผมพาไปดูน้อยหนาทุเรียนก่อนนะครับต้องต้องหมายไว้ นะครับถ้าช่างเทิดอยู่ใกล้มากเลย นี่ครับน้อยหนาทุเรียนนะครับ เอฟ ซี นี่อันนี้ลูกแรกอันนี้ลูกนี้นะครับมีสองลูก นะแล้วก็มีตรงนี้อีกลูกหนึ่ง นี่โอ้สามลูกแล้วนี่ นี่ลูกหนึ่งน้อยหนาทุเรียนอันนี้ลูกใหญ่นี่ นะครับน้อยหนาทุเรียนลูกใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงเขาไว้ก่อน ตอนนี้ต้องดูแลนะครับดูแลใส่ปงใส่ปุ๋ย นะครับดูแลใส่ปงใส่ปุ๋ยเน้นปุ๋ยเขาก่อนช่วงนี้เขากำลังได้รับลูก แล้วก็เกิดอีกเยอะนะ นี่เห็นไหมครับนี่น้อยหนากำลังเกิดอีกนะครับนี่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 กำลังเกิดนะครับ กำลังเกิดเป็นลูกน้อยหนาอยู่นะครับ นะ อันนู้นก็ต้นน้อยหนา น้อยหนาทุเรียนนะครับ นี่ ได้พา เอฟ ซี มาเดินดูหญ้ายังเยอะอยู่นะครับเพิ่งจะตัดไป มันเป็นหน้าฝน เนี่ยครับ อันนี้ก็ต้นน้อยหนาทุเรียน ทั้งนั้นเลยเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลย นะน้อยหนาทุเรียนน้อยหนาหนัง นะครับน้อยหนาหนังน้อยหนาทุเรียน เดี๋ยวทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน อันเนี้ยต้นไอเนี้ยของพี่โปโป้ดูสิ เอฟ ซี แตกยอดเต็มเลยไปว่าปีนี้เขาติดอยู่นะปีนี้ปีนี้ไม่ตายนะครับปีนี้รอดแตกยอดอ่อนแล้วเต็มเลย ต้นเล็ก ต้นใหญ่นี่ ต้นใหญ่กำลังแตกนะครับนี่เห็นไหม อันนี้ต้นใหญ่กำลังแตกยอดนี่ครับนะ โอ้มะยงชิดพี่โปโป้ได้กินแน่นอนนะมะยงชิด นะครับ อันนี้ต้นไม้ของของแอดน้อง นี่ของแอดน้อง อันนี้ของแอดน้องนะครับมีสองต้นของแอดน้องมีสองต้นมีต้นนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็อยู่ข้างๆรถไถอีกต้นหนึ่งนะครับมีอยู่สองต้น นี่ครับเสร็จแล้วนะครับเตรียมจะยึดฝาแล้วก็เก็บสี โอ้มีปลาเป่าพร้อมครับ <laughs> นี่ครับเก็บสีนะครับเก็บรายละเอียดเดี๋ยวน้องคิงก็จะยึดพื้นบันไดแล้วเป็นทางขึ้น นะครับ เก็บสีเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะ ทำการแล้ว หลายมุมหลายยิกนะครับ จริงๆเนี่ยขอนไม้ตัวเนี้ย จริงๆขอนไม้ตัวนี้นะ หรือว่าเป็นไม้ตรงนู้นก็ได้นะรากไม้นู้นนะเราเอามาทำดีๆทำเอามาไว้ตรงหน้าบ้านเอ่อหน้าบ้านสวนตรงนี้นะครับก็จะทำตรงรางดำอยู่เนี่ยเป็นเป็นโซฟานั่งได้เลย สบายสบายเลยนะ นะครับ โอเคครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ